สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการกฎหมายยืนเนือน 360 ค่ะ ท่านผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่า สถานการณ์ความวุ่นวายในประเทศเพื่อนบ้านของเรา จะส่งผลกระทบต่อความสงบสุขและชีวิตประจำวันของครอบครัวเราได้อย่างไร โดยเฉพาะเมื่อมีข่าวว่ามหาอำนาจอย่างจีนและอเมริกากำลังเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด เรื่องนี้อาจจะใกล้ตัวกว่าที่เราคิดนะคะ ก่อนที่เราจะไปร่วมพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญในวันนี้ ดิฉันขออนุญาตเชิญชวนท่านผู้ฟังกดไลค์ กดติดตามช่องของเรา และแบ่งปันเนื้อหานี้ให้กับคนในครอบครัว เพื่อที่เราจะได้รับฟังข่าวสารอย่างเข้าใจ และอยู่ร่วมกันอย่างสงบนะคะ และในวันนี้เราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ชัย ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความกระจ่างกับเราในทุกประเด็นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากจะขอเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ คือตอนนี้มีข่าวหนาหูมากว่าสถานการณ์ของนายกฮุนเซนในกัมพูชาเนี่ยกำลังสั่นคลอนอย่างหนัก มันเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมคนที่ดูเหมือนจะคุมเกมได้ทั้งหมด ถึงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากขนาดนี้ได้คะ
ครับ นั่นคือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยครับ ถ้าจะให้ตอบแบบสั้นๆ ก็คือเขากำลังเผชิญหน้ากับแรงกดดันมหาศาลจากทั้งสหรัฐอเมริกาและจีน
ทั้งสองฝั่งเลยเหรอคะ
ใช่ครับ พร้อมกันเลย ซึ่งนี่คือความผิดปกติอย่างยิ่งยวดเลยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผู้นำในลักษณะนี้มักจะเลือกข้าง หรืออย่างน้อยก็มีมหาอำนาจฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคอยหนุนหลังเพื่อคานอำนาจกับอีกฝ่าย แต่สถานการณ์ของฮุนเซนตอนนี้คือ ไม่มีใครเอาเขาเลยครับ
โอ้โห นี่น่าแปลกจริง ๆ นะคะ ปกติเรามักจะได้ยินว่าผู้นำประเทศเล็ก ๆ จะเล่นบทเหมือนกับหันไปทางนั้นทีทางนี้ทีเพื่อดึงผลประโยชน์เข้าตัวเองให้มากที่สุด ทำไมกลยุทธ์นี้ถึงใช้ไม่ได้ผลกับฮุนเซนในครั้งนี้ล่ะคะ
เพราะว่าเขาเล่นเกมนี้มานานเกินไปครับ และที่สำคัญคือหักหลังมาแล้วทุกฝ่าย จนไม่มีใครไว้ใจอีกต่อไป
อ๋อ
ครับ พฤติกรรมในอดีตของเขาได้พิสูจน์ให้ทั้งสองมหาอำนาจเห็นแล้วว่า เขาไม่ใช่พันธมิตรที่น่าเชื่อถือเลย มีตัวอย่างที่ชัดเจนมากก็คือข้อตกลงสันติภาพที่เคยทำไว้กับไทย ซึ่งตอนนั้นมีชาติมหาอำนาจเป็นสักขีพยานลงนามด้วย แต่สุดท้ายเขาก็เป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงและก่อความขัดแย้งขึ้นมาเอง
ค่ะ
นี่เป็นแค่หนึ่งในหลาย ๆ กรณีที่ทำให้ทั้งจีนและอเมริกามองตรงกันว่าฮุนเซนคือตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้ และเป็นตัวปัญหาที่ต้องกำจัดทิ้งครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือเขาได้ทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเองจนหมดสิ้น จนกลายเป็นว่าการมีเขาอยู่ในอำนาจต่อไปเนี่ย เป็นความเสี่ยงสำหรับผลประโยชน์ของทุกฝ่ายมากกว่า
ใช่ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มันก็เหมือนการเล่นหมากรุก ที่ผู้เล่นคนหนึ่งเดินเกมพลาดจนทำให้ผู้เล่นที่เคยอยู่ข้างเดียวกัน หรือเคยเป็นกลางหันมาเป็นศัตรูทั้งหมด ตอนนี้ฮุนเซนกำลังอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเลยครับ
ในเมื่อเป็นอย่างนั้นอยากให้ศาสตราจารย์ช่วยขยายความหน่อยค่ะ ว่าแต่ละฝ่ายมีแผนการอย่างไร และพวกเขาต้องการอะไรในกัมพูชากันแน่คะ เริ่มจากฝั่งอเมริกาก่อนเลยค่ะ
ได้ครับ ถ้าดูจากข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้ แผนของอเมริกาก็คือการใช้กลยุทธ์ที่พวกเขาถนัด นั่นคือการสนับสนุนฝ่ายค้านและปลุกระดมมวลชน หรือที่เรียกกันว่า Color Revolution ครับ
อ๋อ Color Revolution
ครับ ตัวละครหลักในเกมนี้ของฝั่งอเมริกาก็คือสมรังสี ผู้นำฝ่ายค้านคนสำคัญ มีข่าวว่ากำลังมีการวางแผนที่จะระดมคนจำนวนมากในกรุงพนมเปญเพื่อลุกฮือขับไล่ฮุนเซน ซึ่งคาดการณ์กันว่าอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับ
เดือนกุมภาพันธ์นี้เลยเหรอคะ ฟังดูเหมือนเป็นแผนที่คลาสสิกของอเมริกาเลยนะคะ แต่การใช้พลังมวลชนแบบนี้มันก็มีความเสี่ยงสูงมาก คำถามคือคุณสมรังสีเขามีบารมีมากพอที่จะจุดกระแสให้ติดได้จริงๆเหรอคะ
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากครับ คือคุณสมรังสีเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านฮุนเซนมาอย่างยาวนานก็จริง แต่ฐานเสียงของเขาก็มีขีดจำกัด และการปลุกระดมมวลชนในประเทศที่ถูกควบคุมอย่างเข้มงวดแบบนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันเป็นการเดิมพันที่สูงมากของฝั่งอเมริกาครับ
แล้วในขณะที่อเมริกากำลังจะใช้พลังจากท้องถนน จีนที่ลงทุนในกัมพูชาไปมหาศาล คงไม่ได้นั่งดูอยู่เฉยๆแน่ เขาวางเกมสวนกลับไว้อย่างไรบ้างคะ
ถูกต้องครับ จีนเดินเกมในอีกรูปแบบหนึ่งโดยสิ้นเชิงเลย พวกเขาไม่ได้เดิมพันกับพลังมวลชน แต่เดิมพันกับโครงสร้างอำนาจเดิมที่มีอยู่ หรือพูดง่ายๆก็คือการเมืองในวังครับ
การเมืองในวัง
ใช่ครับ จีนเลือกที่จะให้การหนุนหลังบุคคลสำคัญสองคนในประเทศ คือเจ้าฟ้าจักราวุธซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์และพลเอกเตียบัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อ๋อพลเอกเตียบันนี่เป็นชื่อที่คนไทยที่ติดตามข่าวชายแดนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านมีบารมีสูงที่สุดในกองทัพรองจากฮุนเซนเลยทีเดียว
แล้วชื่อของเจ้าฟ้าจักราวุธอาจจะใหม่สำหรับหลายๆคน ท่านเป็นใครมาจากไหนคะ
เจ้าฟ้าจักราวุธเป็นพระโอรสในสมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์ซึ่งเคยเป็นนายกรัฐมนตรีร่วมกับฮุนเซนในอดีต ท่านจึงมีความชอบธรรมในทางการเมืองอยู่พอสมควรครับ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ มีรายงานว่าจีนได้ส่งหน่วยทหารตำรวจพิเศษที่เรียกว่า MPS เข้าไปในกัมพูชาล่วงหน้าหลายเดือนแล้ว
MPS นี่คือหน่วยอะไรคะ ใช้หน่วยรบพิเศษหรือเปล่าคะ
ไม่เชิงว่าเป็นหน่วยรบพิเศษเต็มรูปแบบครับ แต่เป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายระดับสูงของจีน มีความสามารถทั้งงานตำรวจและงานกึ่งทหาร ภารกิจของพวกเขาที่เข้าไปในกัมพูชาเนี่ยคาดว่ามี2อย่าง 1 คือคุ้มกันบุคคลสำคัญที่จีนหนุนหลังอยู่ และ 2 คือดูแลผลประโยชน์มหาศาลของจีน โดยเฉพาะที่ท่าเรือเรียงครับ
โห นี่มันคือการวางหมากที่แยบยลมากเลยนะคะ แปลว่านี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวผู้นำแล้ว แต่มันคือการแย่งชิงอิทธิพลว่าหากฮุนเซนลงจากอำนาจ ฝ่ายไหนจะได้คนของตัวเองขึ้นมาปกครองกัมพูชาต่อไป
ใช่เลยครับ ซึ่งจะส่งผลต่อดุลอำนาจในอาเซียนไปอีกนานเลยทีเดียวครับ
แล้วคนในกัมพูชาเองอย่างเช่น ทหารหรือคนใกล้ชิดฮุนเซน เขามองเรื่องนี้อย่างไรคะ และที่สำคัญที่สุดคือมันจะกระทบกับประเทศไทยเราอย่างไรบ้างคะ
นั่นคือส่วนที่อันตรายที่สุดสำหรับประเทศไทยเลยครับ ถ้าเรามองเข้าไปที่ปัจจัยภายใน โดยเฉพาะบทบาทของพลเอกเตียบันที่เราเพิ่งพูดถึงไป ท่านมีความน่าสนใจเป็นพิเศษ เพราะนอกจากจะมีบารมีในกองทัพแล้ว ท่านยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับไทยมาโดยตลอดในอดีต เพราะท่านมีเชื้อสายไทยเกาะกงครับ
แปลว่าท่านน่าจะมีความเข้าใจประเทศไทยมากกว่าคนอื่น ๆ ในกลุ่มผู้นำกัมพูชา
ถูกต้องครับ และมีความเป็นไปได้สูงว่า ท่านอาจจะไม่เห็นด้วยกับแนวทางของฮุนเซนในช่วงหลัง ที่นำพาประเทศไปสู่การเป็นรัฐโจรอย่างเต็มรูปแบบ
รัฐโจรเหรอคะ
ครับ คือกลายเป็นศูนย์กลางของแก๊งสแกมเมอร์ การค้ามนุษย์ และอาชญากรรมข้ามชาติทุกชนิด ซึ่งมันทำลายชื่อเสียงของประเทศอย่างย่อยยับ พลเอกเตียบันซึ่งเป็นทหารอาชีพ อาจจะมองว่านี่คือสิ่งที่รับไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นท่านก็อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในเกมนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ แต่ในทางกลับกัน ความไม่แน่นอนภายในเนี่ยแหละครับ ที่สร้างความเสี่ยงโดยตรงมาถึงเรา เพราะเมื่อฮุนเซนรู้สึกว่าตัวเองกำลังจนตรอก และอาจจะถูกคนใกล้ชิดหักหลัง สัญชาตญาณของเขาก็คือการหาเรื่องกับคนนอก เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ซึ่งเป้าหมายที่ง่ายที่สุดก็คือประเทศไทย เหมือนที่เขาเคยทำมาแล้วในอดีตครับ
และดูเหมือนว่าครั้งนี้เขาอาจจะไม่ได้มามือเปล่าด้วยใช่ไหมคะ เห็นมีข้อมูลที่น่าตกใจเกี่ยวกับเครื่องบินปริศนาลำหนึ่ง
ใช่ครับ นั่นคือข้อมูลที่น่ากังวลที่สุดในตอนนี้ มีรายงานที่น่าเชื่อถือว่า เมื่อไม่นานมานี้ มีเครื่องบินขนส่งสินค้าจากประเทศเบลารุส บรรทุกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากถึง 28 ตัน มาลงจอดที่กัมพูชา
28 ตันเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าของที่อยู่ข้างในอาจจะเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ และอาจจะมีทหารรับจ้างปะปนมาด้วย
เดี๋ยวนะคะ เบลารุส ทำไมต้องเป็นเบลารุสคะ ชื่อนี้ไม่ค่อยโผล่มาในภูมิภาคนี้เท่าไหร่ มันมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่ไหมคะ
การเลือกใช้เบลารุสอาจจะเป็นการพยายามสร้างสิ่งที่เรียกว่า plausible deniability หรือการปฏิเสธความรับผิดชอบได้อย่างน่าเชื่อถือครับ คือเบลารุสเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของรัสเซีย การใช้อาวุธหรือทหารรับจ้างจากที่นั่นทำให้รัสเซียสามารถปฏิเสธได้ว่าไม่เกี่ยวข้องโดยตรง
อ๋อ
ครับ และจีนก็สามารถทำเช่นเดียวกันได้ มันเป็นวิธีการเคลื่อนไหวในเงามืด แต่ก็ถือเป็นสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดว่า มีการเตรียมการสำหรับความขัดแย้งทางทหารเกิดขึ้นแล้ว
ฟังดูน่ากลัวมากเลยค่ะ นั่นคือภัยคุกคามซึ่งหน้าที่เรามองเห็น แต่เหมือนว่าจะมีภัยอีกรูปแบบหนึ่งที่ซ่อนอยู่ แล้วมันก็กัดกินสังคมไทยเราอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และนี่อาจจะเป็นปัญหาที่อันตรายกว่าการโจมตีซึ่งหน้าเสียอีก นั่นคือแหล่งเงินทุนที่หล่อเลี้ยงอำนาจของฮุนเซน ซึ่งส่วนใหญ่มาจากบ่อนคาสิโนที่ปอยเป็ด
ที่อยู่ติดชายแดนไทยเรานี่เอง
ใช่ครับ และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ จากข้อมูลเชิงลึก พบว่ามีนักธุรกิจสีเทา นักการเมืองสีเทา และแม้กระทั่งข้าราชการสีเทาของไทย เข้าไปถือหุ้นและมีผลประโยชน์ร่วมอยู่ในบ่อนเหล่านั้นจำนวนมหาศาล
ฮุนเซนไม่ได้ยืนอยู่คนเดียว แต่เขามีเครือข่ายผลประโยชน์ที่หยั่งรากลึกเข้ามาในฝั่งไทยด้วย นี่คือเหตุผลที่ทำให้เขากล้าแข็งคอกับเรามาตลอด เพราะเขารู้ว่ามีไส้ศึกอยู่ในประเทศเราคอยช่วยเขาอยู่
ถูกต้องที่สุดครับ มันคือจุดอ่อนที่เปราะบางที่สุดของเราเลยครับ
ฟังดูแล้วน่ากังวลนะคะ เหมือนมีเพื่อนบ้านที่กำลังมีปัญหาภายในบ้านอย่างหนัก แล้วแทนที่จะแก้ปัญหา เขากลับเลือกที่จะหาเรื่องทะเลาะกับบ้านเรา เพื่อกลบเกลื่อนปัญหาของตัวเอง
เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ
ในสถานการณ์ที่เปราะบางเช่นนี้ ประเทศไทยของเราควรจะเตรียมพร้อมรับมืออย่างไรดีคะ
ในความเห็นของผม การเตรียมความพร้อมต้องทำในหลายมิติพร้อมกันครับ มิติแรกที่ชัดเจนที่สุดคือด้านการทหารและความมั่นคง กองทัพต้องเตรียมความพร้อมในระดับสูงสุด โดยเฉพาะหน่วยที่ประจำการตามแนวชายแดน เพื่อรับมือการโจมตีที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
ค่ะ นั่นคือการตั้งรับ และในเชิงกลยุทธ์ล่ะคะ เราควรจะทำอะไรมากกว่าแค่รอให้เขาโจมตีแล้วค่อยตอบโต้ไหมคะ
แน่นอนครับ และนี่คือมิติที่ 2 ซึ่งสำคัญมาก คือด้านเศรษฐกิจและอาชญากรรม หากมีการโจมตีเกิดขึ้นจริง การตอบโต้ของเราไม่ควรจำกัดอยู่แค่การใช้กำลังทหาร แต่ควรพุ่งเป้าไปที่การทำลายจุดศูนย์ถ่วงทางการเงินของระบอบฮุนเซน ซึ่งก็คือบ่อนปอยเปตครับ
การทำลายบ่อนปอยเปตเหรอคะ ฟังดูเป็นการตอบโต้ที่ตรงเป้ามาก ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่า มันจะส่งผลกระทบยังไง
บ่อนปอยเปตเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ ที่หล่อเลี้ยงทั้งอำนาจของฮุนเซน และเครือข่ายสีเทาทั้งหมด การตัดเส้นเลือดใหญ่นี้ทิ้ง จะทำให้กลุ่มอำนาจของเขาอ่อนแอลงอย่างรวดเร็วและรุนแรง มันเป็นการโจมตีที่ศูนย์กลางอำนาจทางเศรษฐกิจของเขาโดยตรงครับ
และที่น่าสนใจคือ การทำลายบ่อนปอยเปตมันไม่ได้ส่งผลดีแค่ในมิติความมั่นคงอย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่ยังมีผลพลอยได้ที่คนไทยทั่วไปจะสัมผัสได้โดยตรงด้วย
ใช่ครับ และนี่คือผลพลอยได้ที่สำคัญอย่างยิ่ง นั่นคือการทลายรังใหญ่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือพวกสแกมเมอร์สที่สร้างความเดือดร้อนให้คนไทยมหาศาลในทุกวันนี้ บ่อนเหล่านี้คือฐานที่มั่น คือเซิร์ฟเวอร์ คือที่ฟอกเงินของอาชญากรไซเบอร์ เมื่อฐานที่มั่นหลักถูกทำลาย ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงคนไทย ก็จะลดลงอย่างมีนัยสำคัญในทันทีครับ
และพวกเครือข่ายที่อยู่ในไทยล่ะคะ เราจะจัดการกับไส้ศึกที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ได้อย่างไร
นั่นคือส่วนที่ต้องทำควบคู่กันไปครับ รัฐบาลต้องอาศัยจังหวะนี้ดำเนินการยึดทรัพย์ และทลายเครือข่ายของกลุ่มทุนสีเทาเหล่านี้ที่อยู่ในประเทศไทยอย่างจริงจัง เพื่อเป็นการตัดรากถอนโคนให้สิ้นซาก มันคือการผ่าตัดใหญ่เพื่อเอาเนื้อร้ายออกจากสังคมไทยครับ
เป็นข้อเสนอที่ชัดเจนมากค่ะ มาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ อยากขอให้ศาสตราจารย์ช่วยให้คำแนะนำกับท่านผู้ฟังที่เป็นผู้สูงอายุหน่อยค่ะ ว่าเราในฐานะประชาชนคนธรรมดา ควรวางตัวหรือมองข่าวนี้อย่างไร เพื่อให้ใจเราเป็นสุขและไม่วิตกกังวลจนเกินไปคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ สิ่งแรกที่อยากจะแนะนำคือ ขอให้ติดตามข่าวอย่างมีสติ อย่าเพิ่งตื่นตระหนก เข้าใจว่านี่เป็นเรื่องการเมืองรวงประเทศที่ซับซ้อน และผลลัพธ์ยังไม่แน่นอน สิ่งสำคัญที่สุดคือ ดูแลความปลอดภัยของตัวเองและคนในครอบครัว โดยเฉพาะการระมัดระวังเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อาจจะใช้สถานการณ์ความวุ่นวายนี้มาหลอกลวงเราได้ง่ายขึ้น
อืม จริงด้วยค่ะ
และควรพูดคุยกับลูกหลานด้วยเหตุผล อธิบายให้พวกเขาฟังถึงความเชื่อมโยงของข่าวต่างประเทศ กับชีวิตประจำวันของเรา เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันในครอบครัวครับ
ค่ะ
แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านของเรา หรือเคยมีประสบการณ์ส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยากจะแบ่งปันให้ท่านอื่นได้ระวังตัวบ้างไหมครับ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ
ขอบคุณศาสตราจารย์ชัยเป็นอย่างสูงนะคะ และขอบคุณทั้งผู้ฟังที่ติดตามกฎหมายเยิน 360 ในวันนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ